สวัสดีค่ะ ห้องเรียนภาษาไทยวันนี้ เราจะมาเรียนกันเรื่องคำบุพบท มาดูกันดีกว่าว่าคำบุพบทเนี่ยคืออะไร คำบุพบทคือคำที่ปรากฏหน้าคำนามหรือคำสรรพนาม เพื่อบอกความสัมพันธ์ระหว่างคำนั้นกับคำอื่นที่อยู่ในประโยคเดียวกัน คำบุพบทที่นักเรียนจะได้เรียนในวันนี้ ก็จะได้แก่ 1. คำบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งและก็สถานที่ 2. คำบุพบทบอกความเกี่ยวข้อง 3. คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ 4. คำบุพบทบอกความมุ่งหมาย 5. คำบุพบทบอกผู้รับผล 6. คำบุพบทบอกสาเหตุ และสุดท้าย 7. คำบุพบทบอกเวลา เรามาดูที่อันแรกกันเลยดีกว่าว่า คำบุพบทแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้างและใช้อย่างไร เริ่มที่ตัวแรกคำบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งและก็สถานที่ ก็ตัวอย่างเช่น จะมีคำว่าบน ใน ใกล้ ไกล ใต้ นอก ที่ ตรง เหนือ ข้าง ริม และก็ณ มาดูตัวอย่างประโยคกันเลย ในที่นี้มี2อันที่ครูยกมานะ ก็จะมีกระรอกทำรังอยู่ในโพรงไม้ แล้วก็บ้านของฉันอยู่ใกล้ตลาด ให้นักเรียนสังเกตนะคะ คำว่าในและคำว่าใกล้ตัวนี้ จะเป็นตัวบอกว่าสิ่งสิ่งนี้อยู่ที่ไหน มีที่ตั้งอยู่ตรงไหน เห็นไหม ก็อย่างเช่นอันแรกเลย เขาจะบอกว่ากระรอกเนี่ยอยู่ในพงไม้ โดยมีคำบุพบทคำว่าในเชื่อมทั้งสองตัวอยู่ ต่อ ไป เป็นคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ เช่น ของแห่งและก็ใน ตัวอย่างประโยคของครูที่เอามาก็คือขุนช้างขุนแผนเป็นวรรณคดีพื้นบ้านของไทย และก็การทางพิเศษแห่งประเทศไทยช่วยทำให้การจราจรดีขึ้น นักเรียนก็จะสังเกตเห็นไหมคะคำว่าของกับคำว่าแห่งนี่ คำว่าของตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าอะไรเป็นเจ้าของของสิ่งนั้น อย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าของของวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเห็นไหม แล้วก็การทางพิเศษแห่งประเทศไทย อันนี้ก็จะบอกอยู่แล้วว่าเป็นของอะไรเป็นของประเทศไทย ข้อต่อไปเป็นคำบุพบทบอกผู้รับผล เช่นคำว่าแด่และแก่ เรารับเห็นไหมเรารับผล ตัวอย่างประโยคที่คุณนำมาก็จะได้แก่ลูกศิษย์มอบพวงมาลัยแด่ครู ตัวนี้จะใช้โดยการที่ว่าผู้ที่มีอายุน้อยกว่า ให้กับผู้ที่อาวุโสกว่าหรือแก่กว่า อย่างเช่น ลูกมอบของขวัญแด่พ่อและแม่ ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็อันต่อไปพี่ให้ของขวัญแก่น้อง ก็จะใช้ก็คือคนที่มีอายุมากกว่า มอบให้คนที่มีอายุน้อยกว่า จะใช้เป็นครูให้ขนมแก่ฉันก็ได้ เพราะครูมีอายุที่มากกว่า ใครมากกว่าใช้แก่ เพราะเขาแก่กว่า เนาะ ตัวนี้ก็จะบอกอยู่แล้วว่าเป็นผู้รับผลเห็นไหม แก่และแด่ ได้รับของเนาะ คำต่อไปเป็นคำบุพบทบอกความมุ่งหมาย เช่นเพื่อสำหรับ มุ่งหมาย ว่าเราต้องการจะทำอะไรแบบนี้ ตัวอย่างเช่นคุณพ่อทำงานเพื่อครอบครัว และก็ฉันคั้นน้ำส้มสำหรับคุณ นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะคำว่าเพื่อกับคำว่าสำหรับ เพื่อเนี่ยคืออะไร เขาทำเพื่อครอบครัวเห็นไหมเป็นจุดมุ่งหมายของใครของพ่อ อันนี้ทำให้สำหรับคุณก็คือจุดมุ่งหมายของใครของฉัน ต่อไปจะเป็นคำบุพบทบอกความเกี่ยวข้อง เช่นคำว่ากับจากต่อด้วยโดยระหว่าง มาดูตัวอย่างคำกัน ก็จะมีคำว่านิดชอบรับประทานข้าวเหนียวมูนกับมะม่วงสุก แล้วก็เขาดูแลต้นไม้เหล่านี้ด้วยความรัก จะสังเกตเห็นคำว่านี่ข้าวเหนียวมูนกับมะม่วงเห็นคำว่ากับไหมตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกถึงความเกี่ยวข้องของสองอันนี้ อันนี้ก็ด้วยคำว่าด้วยเนี่ยก็จะเป็นตัวบอกความเกี่ยวข้องของต้นไม้กับความรัก ต่อไปเป็นคำบุพบทบอกเวลา เช่น เมื่อกระทั่ง ตั้งแต่ จน และก็ตอน ตัวอย่างคำคือ ฉันไปโรงเรียนตั้งแต่เช้า กับนางวันทองคอยลูกอยู่กระทั่งเย็น นักเรียนจะสังเกตได้เห็นไหมว่าตัวไหนบอก เวลา อย่างตัวนี้เช้ากับเย็น เพราะฉะนั้นคำบุพบทตัวนี้เป็นตัวบอกอะไรคะ บอกเวลา คำต่อไปเป็นคำบุพบทบอกสาเหตุ สาเหตุที่เกิดขึ้นอะไรแบบนี้ เช่น เพราะจะเป็นส่วนใหญ่ ตัวอย่างประโยคของครูนะ ก็จะมีคำว่า พวกเรากำลัง มีกำลังใจเพราะครอบครัว แล้วก็พวกเราประสบผลสำเร็จ เพราะการเลี้ยงดูของพ่อแม่ นี่สังเกตไหมคะว่าคำว่าเพราะเนี่ยเป็นตัวบอกอะไร สาเหตุ มีกำลังใจเพราะครอบครัว สาเหตุที่มีกำลังใจเนาะ มีความสำเร็จได้ก็เพราะครอบครัว สรุปความรู้นะคะ อันนี้จบไปถึง7อันแล้วนะ คำบุพบทเนี่ยอยู่หน้าคำนามหรือคำสรรพนามในประโยค เพื่อบอกเวลา บอกตำแหน่งที่ตั้ง สถานที่ บอกสาเหตุ บอกความเป็นเจ้าของ บอกความเกี่ยวข้อง ความมุ่งหมาย หรือบอกผู้รับผล ทำให้ประโยคสื่อสารนั้นเนี่ยมีความที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น อันนี้จะเป็นความรู้เพิ่มเติมที่ครูได้แบ่งเป็นตารางมาให้แล้วนะ ก็จะมีคำบุพบทบอกเวลา บอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ บอกความเป็นเจ้าของ บอกความเกี่ยวข้อง บอกผู้รับผล บอกความมุ่งหมาย แล้วก็บอกสาเหตุ ซึ่งครูเนี่ยจะมีตัวอย่างคำมาให้ข้างหลัง ว่าคำบุพบทที่นำหน้าคำนามหรือคำสรรพนามในที่นี้เนี่ยเป็นคำบุพบทประเภทไหน นักเรียนถ้าอยากเขาเรียกยังไง ถ้าอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมสามารถกด pause หยุดดูได้เลยนะคะ อันนี้ ฝึกคิดวันละนิดกับคำบุพบทไปพร้อมๆกันกับครูดีกว่า มาเริ่มที่อันแรกเลย นักเรียนจะใส่คำว่าอะไรลงไปให้เป็นประโยค อย่างเช่น ฉันชอบไปโรงเรียนจุดจุดจุดเช้า นักเรียนคิดว่าเป็นคำไหนคะ ในแต่แก่ มาเฉลยพร้อมกันเลย 1 2 3 ฉันชอบไปโรงเรียนแต่เช้า คำว่าแต่ในที่นี้เนี่ยเป็นคำบุพบทที่ทำหน้าที่อะไร นี่เห็นตัวนี้ไหมคำว่าเช้า เพราะฉะนั้นเป็นคำบุพบทบอกอะไร บอกเวลา ไปข้อ 2 กัน ข้อ 2 ห้ามคุยกันเสียงดังจุดจุดจุดห้องสมุด นักเรียนคิดว่าควรจะใส่คำไหนแก่แต่หรือใน 1 2 3ห้ามคุยกันเสียงดังในห้องสมุด คำบุพบททำหน้าที่อะไร ดูสิสังเกตข้างหลังห้องสมุด เป็นอะไรเป็นสถานที่เพราะฉะนั้นเป็นคำบุพบทบอก ตำแหน่งที่ตั้งและสถานที่ ข้อต่อไป นักเรียนจะใส่คำว่าอะไรมีคำว่า ให้ทุกจุดจุดจุดท่านทุกนั้นถึงตัว ให้ทุกจุดจุดจุดตึง คำนี้คือแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัวเห็นไหม อันนี้เป็นอะไรเป็นคำบุพบทบอก ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่บอกผู้รับผล เห็นไหมทุกนั้นถึงตัวถึงตัวเป็นผู้รับผล คำสุดท้ายที่เราจะเรียนกัน อุ้ยมองไม่ค่อยเห็นเนาะเป็นการรู้จักเกรงใจผู้อื่นเป็นคุณสมบัติจุดจุดจุด ผู้มีมารยาท นักเรียนจะตอบคำว่าอะไรมีของเพื่อสำหรับ ความรู้จักเกรงใจเป็น คุณสมบัติของ ผู้มีมารยาทนี่ ของนี่ คำบุพบททำหน้าที่อะไรของเนี่ยบ่งบอกอะไร ผู้มีมารยาทเนี่ย คือ บอกความเป็นเจ้าของ โอเค เรามาดูการบ้านกันดีกว่าให้ทำส่งครูด้วยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยป.5 ตามรูปข้างหน้านี้เลยเข้าใจไหมตามอันนี้เลยนะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดจากหนังสือภาษาไทยหน้า 8 9 และ 10 ไม่เยอะเป็นคำเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคำบุพบทส่งให้กับครูผู้สอนนะคะ